สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ AIS Play ขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันไทยลีก BYD ซีล ไฟว์ ลีก 2 ครับ การแข่งขันที่ศรีนครลำดวนครับศรีสะเกษยูไนเต็ดพบกับเกษตรศาสตร์ FC ในส่วนผู้บรรยายวันนี้ครับมีคุณภูสิทธิ์แย้มไกรสอนและผมอัครเทพรุ่งเจริญวัฒนกิจทำหน้าที่นะครับ ไทยลีก BYD ซีล ไฟว์ ลีก 2 นะครับ เกษตรศาสตร์ในชุดสีน้ำเงินครับทีมเยือนบุกจากขวาไปซ้ายก่อนนะครับ เขี่ยบอลเริ่มเกมแล้วก็เปิดยาวขึ้นมาครับ ลองจิวไปปั๊มกับจักรินครับจักรินถึงก่อนเปิดขึ้นมา ต้องโฉบมาเอาบอลก่อนนะครับ ซาซี่โอ้โหแต่จะลุยตรงนี้นี่ ยากไปนะครับแล้วโดนขวางเอาไว้สุดท้ายเสียฟาวไปซะเองอิสมาเอลซาซี่
โดนนุ่มอยู่2ครับ แต่ตรงนี้เนี่ยเข้าไม่ถึงบอลแล้วด้วยครับซาซี่โดนขวางไว้2คนนะครับ
ฝั่งขวาเปิดหยอดมาเข้ากลางบอลยังโดนสกัดออกมาด้านนอก ยิงซ้ำอีกทีหนึ่งก็ไม่เข้ากรอบครับจักริน โอ้โหลากแหวกมาสวยเลยครับเรืองยศแล้วจ่ายขึ้นหน้ามาสปีดไปแล้วครับซาซี่ไปต่อครับใช้ความเร็วเข้ามาข้างเขตโทษเปิด ติดบล็อกนิดนึงแล้วบอลมันกระดอนเข้ามาครับเข้ามืออดิศักดิ์พอดี ลองจิวครับสอดสายสายตาเข้ามาในเขตโทษแล้วครับเปิดฟรีคิกริมเส้นฝั่งซ้ายบอลเปิดโด่งเข้ามาของลองจิวชกทิ้งออกมาก่อนอ้าวแล้วก็มีชนผู้รักษาประตูครับเวโลโซน่าจะเสียฟาวไป
ต้องชกครับบอลโอ้โหตรงนี้นี่นั่นแหละครับเป็นฟิลิเป้เวโลโซนะครับ
เวโลโซออกมาขวาลองจิวไปฝั่งซ้ายแล้วครับแล้วชิงกันตรงนี้ครับเกษตรศาสตร์ บอลลุยดักขึ้นมาครับ โอ้โหหลบไปสวยเลยครับเจษฎากรเข้าไปในเขตโทษ จังหวะจะง้างยิงครับควอนไดฮีเข้าถึงก่อนแต่บอลยังกลับมาที่เจษฎากรเปิดด้วยซ้ายเข้าไปด้านในครับอัครวินโดนสกัดทิ้งแถว2ของเกษตรศาสตร์ลองยิงไกลโดนปัดอีกแล้วครับโอ้โห super save ของอดิศักดิ์เลยครับลูกนี้
มาทางฝั่งซ้ายนี่วัดใจครับเสียบมั่นเหลือเกินครับของควอนแดฮีแต่ยังเป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งครับของเกษตรนะครับโดนมงเนี่ยโดนเคลียร์ออกมาตรงนี้ก่อนครับ ตัดเข้ากลางหน้าหัวกะโหลกตรงกลางแล้วซัดด้วยซ้ายโอ้โหนี่ถ้าปัดไม่ถึงนี่เอาเรื่องแน่ๆครับลูกนี้มีประตูแน่ครับ
โอ้โห
จังหวะยิงไกลครับของอัครวินสวัสดีครับ
ลูกซัดไกลนี่ ผู้ตัดสินให้สัญญาณเล่นเตะมุมครับเกษตรศาสตร์เปิดเข้ากลางโอ้โคกเรียบร้อยเลยครับโอ้โห1-0ครับอัครวินสวัสดีครับโอ้ลูกนี้นี่เปิดไปเสาสองแล้วอดิศักดิ์ออกมา ชกบอลทิ้งไม่โดนครับแล้วอัครวินโอ้จ่อๆเลยครับเสาสอง 1-0ครับเกษตรศาสตร์บุกนำ
เดี๋ยวมุมฝั่งซ้ายเปิดโค้งมาครับออกมาแล้วมันไม่ถึงจริงๆครับผู้รักษาประตูของศรีสะเกษนะครับอดิศักดิ์ ตรงนั้นนี่เหลือแค่เขากับประตูครับอัครวิน เนี่ยฮะกดลงพื้นเรียบร้อยเลยครับ
จังหวะมงไว้ครับ ของอัครวินณัฐพล ฝั่งขวานี่เลือกที่จะครองบอลก่อนครับเปิดออกไปที่ชยพลซับมา รอให้ณัฐพลทะลุมาจะเปิดเอาล็อกก่อนครับแล้วยัดเลยลูกนี้โอ้โห น่าจะโดนปลายมือของอดิศักดิ์ด้วยครับลูกนี้นี่กึ่งยิงกึ่งยัดเข้ามาเลยครับ
คือชี้มาแต่ไกลนะครับหลุดมาสุดเส้นหลังครับล็อกเข้าซ้ายนี่คือตั้งใจยิงเลยนะครับ
มงเช็ดมาเข้าทางธีรพัฒน์เลาหบุตรฟิลิเป้เวโรโซโอ้โหกระดกสวยเลยครับหลบมา2คนโดนกระแทกแล้วยังเอาตัวรอดมาได้บอลที่ทัชพลปานสิริเปิดทิ้งมาแล้วครับลองจิวด้านซ้ายดวลกับชยพลลองจิวเลี้ยงที่มาหน้าเขตโทษแล้วเปิดโดนสกัดทิ้งเอาโดนเวโรโซครับให้กับจูดิวานตั้งป้อมยิงแล้วเปลี่ยนทางบอลเข้าไปเลยครับ เอาเลยครับกลับมาตามตีเสมอแต่หันไปมองผู้ช่วยผู้ตัดสินน่าจะอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าอีกแล้วครับโอ้โห้
โอ เฮเกอร์ไปก่อนเลยครับเจ้าบ้านศรีสะเกษยูไนเต็ดครับ
ทัชพลชัยยันครับ
นี่บอลขึ้นมาจากลองจิวนี่มุมถนัดนะครับล็อกแล้วเปิดกลับมาตรงนี้สกัดออกมาก่อนครับ กลับมาจูดิวาอุ้ยชัดเจนครับปุ่มนี้
ข้างในเกษตรรออยู่5คนนะครับเปิดเล่นสั้นมาที่เรืองยศ บรรจงยัดเข้ากลางมายังโขกทิ้งอ้าวแล้วเตะเคลียร์บอลยังไม่พ้นอันตรายครับหวดอีกรอบหนึ่ง สุภพลเตะทิ้งออกมาด้านนอกได้
เอาละฮะผู้สินครับ เช็ค VAR ด้วยครับมาดูจากอากัปกิริยาครับล้มไปแล้วครับ
นั่ง ล้มนั่งคุกเข่าไว้ครับแล้วก็ไปกอดขาซ้ายของอิสมาเอลซาซี่
แล้วมีมือของทัชพลผลักไปด้านหลังด้วยครับ
โอ้โหตีจอมาแล้วชี้ไปเป็นลูกจุดโทษครับ
เอาละฮะ
โอ้โห
กอดเอวก่อนครับ จังหวะกดแล้วตัวเองนะล้มลงไปครับ ของเวลานะครับประตูแรกมานาที14ประตู2ลุ้นอยู่ครับว่าจะนาที35หรือเปล่าซัด
ซาซี่ครับโอ้ไม่พลาดครับแหมพุ่งไปถูกทางครับแต่ว่าเซฟไม่ได้เกษตรศาสตร์บุกนำศรีสะเกษยูไนเต็ด2-0ครับ
นาที35นะครับ พุ่งถูกด้วยครับแต่มันโหไม่ถึงครับถ้าดูจากมุมหลังประตูซัดด้วยขวามาเสาซ้ายนะครับแล้วยิงมั่นยิงคมจริงๆครับลูกนี้ของซาซี่
นี่ครับจังหวะยิงสเตเวีย ออกมาที่นนทพัฒน์ เคาะสั้นๆไปครับซาซี่ พยายามจะจิ้มไปถึงสุดเส้นหลัง ยังโดนดักไว้ครับทัชพลสเตเวียตวัดเข้ามาในเขตโทษได้จังหวะนนทพัฒน์คืนกลับมาสเตเวียยิง ไม่เข้ากรอบครับโอ้โหเติมขึ้นมาสูงเลยครับ จ่ายยัดเข้ากลางซาซี่เบิร์นออกให้กับชยพลตบกลับมาณัฐพล แต่จับยาวไปครับเจอจิ้มทิ้งเปิดย้ำอีกทีหนึ่งทุบทิ้งออกมาได้ครับอดิศักดิ์ แล้วจังหวะเคลียร์ของควอนเดฮี ลองจิวจิ้มดีดมาตรงริมเส้นหักหลบเข้ามาในเขตโทษโอ้โห แล้วทิ้งตัวล้มไปง่ายนะครับสุภพลผู้ตัดสินบอกลุกขึ้นมาเกมสวนกลับมาครับณัฐพลนับถนนณัฐพลเจอปานสิริหวดเข้าไปลูกนี้นี่เจ้าตัวหวดเสร็จขอโทษเลยครับปานสิริ โอ้ต้องควักแล้วเลยครับอย่างน้อยๆก็
นาวครับ
เอาซาซี่โดนใบเหลืองก่อนครับ
เอามาจากซาซี่ครับ เอา ตรงนี้หรือเปล่าครับ เอามีแขนขวางไว้ เอาเช็คจุดโทษเล้ยครับ
โอ ยเช็คจุดโทษคือช็อตแรกเนี่ยผู้ตัดสินกวักมือให้ลุกขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่าต้องดูรายละเอียดจากทีมงาน VAR อีกครั้งหนึ่ง
คือแขนมันกางออกได้แต่ดูว่าเจตนานะครับ แต่ไม่ไปดูจอแบบนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ
ก็ไม่เช็คแล้วนะครับ ครองบอลอยู่ขวางมาชยพลซับมาขวามีณัฐพลทับถนนรออยู่ครับโอ้โหพื้นที่เพียบเลยครับชยพลลุยขึ้นมาเองฝั่งขวาณัฐพลทับถนนเลี้ยงมาใช้ความเร็วเลี้ยงจี้เข้ามาในเขตโทษแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเซฟไปอยู่ครับ3-0ครับนาทีที่45+1ครับเกษตรศาสตร์ได้ลูกที่3เลยครับ
ออกไปขวาครับของชยพลให้มาตากหนีมามีความเร็วครับแล้วก็โอ้โหลอดขาฉลับปริ้นเข้าประตูครับ สไลด์ดักอีกทีหนึ่งของควอนแดฮีก็ไม่ทันครับ
โอ้แล้ววัดความเร็วกับชุติคมนี่เลี้ยงหนีชุติคมแบบเห็นๆเลยนะครับณัฐพล
โอ้แล้วไปชนกันเองด้วยครับของธีรพัฒน์นะครับ
เวลา6นาทีในการทดไปแล้วนะครับบอลอยู่ที่เรืองยศจันชัยชิด พยายามจะเลี้ยงออกริมเส้นเองแล้วก็พุทธศิลป์ เป่าจบครึ่งแรกเลยครับโอ้โหเป็นครึ่งแรกที่ศรีสะเกษยูไนเต็ดครับตามหลังเกษตรศาสตร์ FC อยู่0-3โอ้ลองจิวเนี่ยโดนขวางถึง2ด้านนะครับลองเปิดเข้าไปแล้วโอ้โหชาร์จไม่โดนครับจูดิวานโอ้โหลูกนี้น้ำหนักเปิดแม่นแล้วด้วยครับแต่ยิงไม่โดนไปเอง
เลือกตัดสินใจเปิดครับของลองจิวนี่แม่นมากครับไม่ล้ำหน้าด้วยครับจูดิวันจับพุ่งหม่งก็ไม่ครับเลือกกระโดดชาร์จครับแล้วมันเข้าไม่ถึงครับ โอ้กลายเป็นโอกาสที่น่าจะได้ลุ้นประตูครับจากจูดิวันมากที่สุดในเกมนี้เลยครับ บอลจากเท้ามั่นจริงๆครับมองตาเขม็งก็มันห่างไปนิดนึงครับ
เกี่ยวเข้าซ้ายเปิดลูกโด่งเข้ามาลุ้นชกทิ้งไปได้ก่อนลองจิวดูดบอลลงครับ ลองจิวเปิดด้วยซ้ายเอ้าไม่ให้เสียงกันกับเพื่อนครับปรินกับเซเวียเข้าทางเวโลโซซัดโอ้โห
โอ้โห
ทางเสาใกล้ครับลูฮู คืนก่อนครับไม่รีบอ้าวไปยืนรอบอล ต้องชมเลยครับยศศักดิ์ ดักเอาไว้ได้แล้วเปิดบอลออกมาทางฝั่งซ้ายเฟนลองจิวมีพื้นที่แล้วนะครับลองจิวเลี้ยงหนีไปโอ้โหแต่เหลี่ยมไม่ดีเอ้ายังไม่ฟาวล็อกมายิงติดเซฟอีกครับโอ้โห บอลยังมาที่จูดิวานเข้ามาในเขตโทษพลิกหายังหาช่องยิงไม่ได้จูดิวาน ยังแต่ต่อคืนกลับมาซัดไม่ตรงกรอบครับ ยิงไกลนอกเขตโทษ
นี่จังหวะหลุดเข้ามาของรองจิวนะครับดวล อยู่กับชยพลนะครับหลุดหนีมาได้แล้วตรงนี้โอ้โหถือว่าเป็น super save ของปรินเลยครับ
จ่ายแล้วจับบอลไม่ดีครับจักรินเข้าทางปานสิริออกขวาไปครับยศศักดิ์ให้ มาเวโลโซล็อกเข้าซ้ายแล้วไปต่อเข้าซ้ายซัดเรียบร้อยเลยครับมาแล้วครับ
โอ้โห
ศรีสะเกษยูไนเต็ดครับไล่มา1-3ครับฟิลิเป้เวโลโซ
นาที 57 นะครับเจ้าบ้านได้ประตูตามขึ้นมาครับ1-3 ยศศักดิ์ให้มาครับตรงนั้นมีกฤษณะไปล็อกหนีกฤษณะมาแล้วก็หนีจักรินมาแล้วซัดด้วยสายบอลกระดอนพื้นครับหมดสิทธิ์เซฟเลยครับผู้รักษาประตูของเกษตรศาสตร์นะครับปรินกุญชร
โอ้โห ปกรณ์เกียรติขวางออกไปธีรพัฒน์เติมขึ้นมา เล่นกับยศศักดิ์ ตัวสำรองครับยศศักดิ์เคาะเข้ากลางปานสิริ ทิ้งตัวยิงก็เบาเกินไปครับตรงตัวปริน เล่นไม่ได้ครับนนทพัฒน์โดนตัดได้ที่ธีรพัฒน์มาที่ยศศักดิ์เบิ้ลต่อให้ฟิลิเป้เวโรโซไปแล้วครับเวโรโซเงยหน้ามองเปิดเข้ากลางจุติวานมงโอ้โห
โอ้โห
ไม่ได้ประตูที่2ครับโอ้โห
โอ้ยแต่ไม่เข้ากรอบครับ เวโรโซเปิดหักมานี่มงนี่เหลือแค่ลุ้นให้ได้ประตูครับ โอ้หลุดไปแบบน่าเสียดายครับคือประตูเนี่ยไปไม่ถึงแล้วครับ แล้วก็มงซาบัตลูกนี้คือขึ้นคนเดียวเน้นๆเลยนะครับ ย้อยมานิดเดียวจริงๆครับ
โอ้โหตอนนี้นี่เกมรุกของศรีสะเกษเองของเกษตรศาสตร์เองก็ขาดช่วงไปเหมือนกันครับบอลเปิดยาวมาชุติคมบอกปล่อยเลยครับชุติคมมาแล้วมีเวลามีพื้นที่ได้เล็งเปิดเรียกกลับมาแล้วซัดไม่เข้ากรอบครับโอ้โหปานสิริสุกุณี
โอ้โห นี่ตั้งเท้ามาแต่ไกลเลยครับปานสิริครับ
ทุ่มเร็วเข้ามาครับจุติวานดาซิวาเปิดโด่งล้นมาครับยังมีลองจิว เฉียพงหมุนไม่โดนครับลองจิวเก็บบอลได้ข้างเขตโทษเปิดกลับไปได้ชาร์จโอ้โหจอลูกนี้ยังไม่เข้าครับแล้วลูกหูจะซ้ำไม่ได้อีกแล้วครับ
โอ้ ชยพลเอาไม่อยู่ครับมาถึงลองจิววนหาพื้นที่ครับลองจิวงัดดื้อๆเลยครับถ้ามาตรงนี้เนี่ยเวลโซเบียดอยู่ครับกับสเตเวียนะครับ
เล่นกันต่อครับซัสซี่ หวดเข้ากลางสนามสวยด้วยครับแล้วเบิ้ลออกไปเลยฝั่งซ้ายมาแล้วนะครับนนทพัฒน์วิ่งมาครับทำความเร็วเลี้ยงจี้เข้ามานนทพัฒน์เข้ามาในเขตโทษเกมสวนกลับของเกษตรล็อกหนึ่งทีเอ้าแล้วโดนเตะล้มลงไปเอ้าแล้วหวดอีกหนึ่งทีโอ้โหธีรพัฒน์เล่นแรงครับซาซี่ลุยไปถึงเส้นหลังเปิดย้อนกลับมาได้มงโดนสกัดบนเส้นเลยครับโอ้โหไม่ยอมครับประกรณ์เกียรติแล้วเตะทิ้งออกข้างไปครับโอ้โหไม่เสียประตูครับลูกนี้ครับ
สวนมาตรงนี้เราไม่ล้ำหน้าครับยังอยู่ในแดนของตัวเองครับ ขึ้นมาครับของนนทพัฒน์เกษตรศาสตร์ ข้างในเนี่ยมีตัวฉลับเข้ามานะครับอัครวินครับรออยู่ครับ ตรงนี้โอ้โหอันตรายมากครับ โอ้ธีรพัฒน์ตัวเองนะครับเสียจุดโทษไปแล้วนะไปเตะอัดแบบนี้นะครับตรงนี้เนี่ยมงโอ้โหต้องชมเลยครับว่าปานเกียรตินะครับอยู่ถูกที่มากครับ
เคาะออกมา แล้วเลี้ยงหลบมาเองครับโดนกระแทกล้มลงไปโดนขวางเอาไว้ได้บอลมาเป็นของศรีสะเกษ จะพลิกครับลุยเข้าไปเวโรโซโอ้โห ยังตามกวาดสกัดออกไปแล้วก็อีจยองทำได้ดีครับ
เล่นหนักตลอดนะครับเดี๋ยวถึงก่อนครับ ถึงที่บอลครับก่อนที่ถึงเฟลิเป้เวโลโซครับสกัดที่บอลครับ
ลองจิวเปิดเตะมุมมาเคลียร์ทิ้งโดยสเตเวีย แต่เตะเหลี่ยมไม่ดีครับเข้าทางลองจิวยืนห้อยอยู่เปิดยังไม่เปิดครับล็อกเข้าซ้ายเปิดหยอดมาโอ้โห เกือบเข้าเสาไกลครับลูกนี้นี่หลุดกรอบไปนิดเดียวครับปรินเนี่ยปัดไม่โดนแล้ว บุกจังหวะท้ายๆแล้วนะครับของศรีสะเกษยูไนเต็ดโอ้โหแล้วจับยาวครับโดนดักได้ครับภคพลลูกนี้โอ้ยหลุดขึ้นมาด้วยแต่ออกมาเล่นด้านนอกเอาสไลด์ต่างฝ่ายต่างไม่โดนบอลครับแต่อดิศักดิ์ลุกขึ้นมาหัวทิ้งมาได้ โอ้โหแล้วเปิดมาลูกนี้แหมบอลมันไม่ตรงกรอบครับแล้วก็พุทธศิลป์เป่าจบการแข่งขันไปเลยครับวันนี้ครับศรีสะเกษยูไนเต็ดแพ้เกษตรศาสตร์
เอา
FC ไป1-3ครับส่วนเวลาการถ่ายทอดสดทาง AIS Play วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับเราทั้งคู่ต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันได้ใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ